วันนี้เรามาลงเรือที่เกาะช้างไต๋เจมส์กันนะครับ
เอาแพ้
เอ้ยอันนี้ผมว่าไอโฉมว่ะ นี่ฮะ หมูแพใหญ่เฮ้ยไอเปียใหญ่
เขาง่ายเขา
อือ อืมเชื่อมาแล้วก็โดนสิครับ ไปแล้ว
โอกาสสูงมากเลยเนี่ย
เอ้ย แต่มันเหินไปนู่นนะ
มาทางโค้งนะน้ำลงมาหน่อย
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้เรามาลงเรือที่เกาะช้างไต๋เจมส์กันนะครับ สภาพบรรยากาศก็ค่อนข้างดีเลยไม่มีลมไม่มีคลื่นเลย เนี่ย มาต้อนรับเลยเหรอฮะ โอ้ยนี่อีกตัวนึง หมาทะเลนี้เราก็มากับพี่โอด้วยครับ ยกของลงพี่โอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผลงานเป็นยังไงเดี๋ยวไปตามชมกันครับ พี่โอครับ ไปครับ ถึงหมายแล้วครับ คือโตสุด
จะไหลเร็วหน่อยนะ
ๆครับ
ให้เจอปลาก่อนนะเดี๋ยวค่อยดู
ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวลองครับต้องลองทำสเตนกับเขาบ้างแล้วเนี่ย ซื้อมารอแล้วเนี่ย อ้าวเหี้ยกินเลยเนี่ย
เออ
อืมโดนเหมือนกันครับ
ยังไม่ทันได้นี่เลย ไม่ได้เคาะเลยตกปุ๊บกินเลยทางสเตน
โอ้ เอาเรื่อง
ไปเอ้ยอย่าด้วย
<laughs>
ดีเลย กินโอ้ย ยักษ์ใหญ่
กินตอนร่อนเลยอ่ะ
กินตอนร่อนลงเนี่ยเปลี่ยนเหยื่อก่อนเลยเหี้ย
เออ มันชอบร่อนแบบนั้นแหละ
เปลี่ยนเหยื่อก่อนเลยอะอย่างแรกอะเหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างเงี้ย จับ
ใหญ่ชัวร์แล้วกัน
ไม่ต้องแล้ว
<laughs>
ไอ้กล้าบนไอ้สระไม่กลัว
ตอนนี้น้ำยังไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ ขยับหมายกัน โดนปลามานิดหน่อย ถึงหมายแล้วครับ หมายเด็ด หมายเด็ดในคลิปเลย <laughs>
ว่าจะมาตรงจังหวะ
อืม
ตีเรืออวนเนี่ย
โยน
เปล่า
หืม
ทุกเปล่า
ปุ๊กอะไรล่ะแต่ไม่ใหญ่หรอก เอาเหลืองขมิ้น ปล่อยมันไป
มันตกปลาเล็กใช่ไหม
เออมาตกปลาเล็ก รอก่อนดิผมอะ
น้ำไหลดีๆนะ
ใจเย็น
น้ำยังไม่ค่อยไหล
โดนครับกลางน้ำ
เดินไปอ้อมหัววิ่งเล่นบนหัวเลย
กลางน้ำ
โดนแล้วครับ
แบบช้าๆลองยกยก
กินกลางน้ำพี่ กินขึ้นมาสูงแล้วอะ
ตัวพี่โอหน่อยน้ำมันไม่ไม่ไม่ปัด
สะบัดแม่งเหมือนจะหลุดเลย ไต่ก็โดนครับ อืมอืม
หวิงว่าน้าจะบอกนะ
ยังยัง แม่งสะบัดเหมือนจะหลุดอะ ตึก กึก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 
เฮ้ยเอาทีเดียวเอาใหญ่เลยเว้ย เออเว้ย
มาช้าแต่มาครับนะ อ้าวโดนกัดครึ่งตัว
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยไอ้เอ้ย
ใหญ่ด้วยนะ
ครึ่งตัวค้อนเลยอย่างเงี้ย
ปลาโอ้ยตัวใหญ่
เอามาโชว์เลย
หมดแล้วโล
เลยเนี่ย
โอ้โห
หมดแล้ว
ถุงแพ
ไอ้นี่เปียอันนี้เปีย
อันนี้เปีย
เออเปีย
ใช่
เลยนี่มันยังอยู่ใต้ท้องอยู่เลยเนี่ย
ปลาอะไรอ่ะพี่เอ้ย
ไม่รู้ <laughs> น่าจะปากใหญ่อะอย่างเงี้ย
โอ้โหเรียบร้อยเลยครับโดนไม่ได้แบ่งครึ่งแล้ว เออถ้าแบ่งอีกโดนครับ โดนแล้วครับพี่โอโดนแล้วครับ สะบัดสะบัด
อะไรรู้อ่ะหนักอยู่
เปียอะไรเปียอะไร
พี่โอโดนแล้วครับ ให้ผมเก็บปะ
เก็บอยู่เก็บก็ดีนะเก็บนิดนึงเดี๋ยวผมขอขอขอดึงไปจากหัวเรือ
อุ้ยหลุด
ช้อนเปล่าช้อนเปล่าวิ่งเดียวเลย
ไม่เดี๋ยวถ่ายคลิปไว้ก่อน
โคโมไว้ก่อน เบาแล้วมาแล้วน่ะมาแล้ว เปีย
เปีย
เอาครึ่งท่อนลงไปด้วย
เอาคุณทอลงไปด้วย
เหี้ย
นี่ โดนแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ
ระวัง
หลอนหลอนหลอนนึกว่าแบบไม่คาบอยู่ว่าวะ หลอนหลอน
โดนทีนึงก็เสียวแล้วแหละ
เสียวเลยอะหลอนหลอน
น่าจะไม่เอาแล้วแหละผมว่า
กัด กัดสูงกัดสูง อุ้ยลื่น เดี๋ยวผมยกเองพี่
ยกนะจะยกจะจะ
ยก
ซ้อน
ยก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 
ติดเต็มก็ได้นะติดมินมิน
ยกได้ตัวไม่ใหญ่ ตัวนี้ไม่โดนแบ่งแต่ตัวนิดเดียวเอง
ยาวไม่ได้
อยากได้นะชอบ
ไม่ได้อยากได้นะแต่ถ้าขึ้นมา ก็เอา
เอาเอาเอาปลาปลาเล็ก
เออโดนแล้วพี่โอโดนแล้วเอาปลาเล็กอะไร
ปลาเล็ก
ชั่วโมงชั่วโมงเฮ้ยนั่นหินหินอย่าตีเข้าไปนะ
หลุด
เออ
อุ้ยซ้ำ
ปลา
อุ้ยปลากัดกลางน้ำเลยกินกอ เออกระมงเออเออเออ
ชั่วโมงอยู่
เออเออ
นี่นั่นไงกินแล้วกิน
เออ
กินสูงจัดเลย
โอเค ยังเหงาก่อนมาถึงที่ทีเป็นไอ้นี่ยิ้มตลอด อ่า
เอามันวิ่งเร็วป่ะแบบคุณขึ้นช้ากัน
ของผมไม่รู้ปลาอะไรอะดิ ไปอีกแล้วเนี่ย
เออเออสละ
โอ้ยกระมงใหญ่ ติดเต็มใช่ไหมครับ
เอาเลย
ขอข้อมูลไปก่อนนะ มาอื่นไม่จัด
ไอ้เฮ้อไอ้เฮ้อ
อะไรก็ได้นะ
ใช่ฮะ
เรียนแชร์ทำ
กระมงฮะอืม
อ่าอย่าตีครับ
โดนแล้วครับ กินตอนร่อน
ที่เตือน
ไอโซะเปล่าเนี่ย นี่ไต่ก็โดนเหมือนกันครับ กดไปแล้ว
เออเรายังเว้ย
<laughs>
เราเรานอกหมายไงเขาอยู่ใกล้หมาย
เฮ้ยโอ้โหตัวอยู่ตรงนี้สมอง
อ้าว ของผมไอ้กุดหรือเปล่าโอ้ยโซะใหญ่ โซะใหญ่ครับ
นี่มาไหนครับ
เอาดีก็ได้ โอ้ครับ
พี่โอรับหน่อย ไอโซะ ตัวใหญ่มาก ขยับรอบที่ร้านแปด หาปลาเข้า เป็นไงบ้างครับพี่ ปลาไม่กิน
ตอนนี้ขุดก็ขุดแค่ขุด
กดมือแตกเลย กดมือแตกเลยครับ
หมดละเยอะไม่มาละ
เฮ้ย อย่าว่าอย่างนั้นสิผมเปิดกล้องปลามากิน ปลามันก็ไม่น่าจะกัดยากทั้งทะเลหรอกมั้ง
ก็กินอยู่ชนิดเดียวด้วยนะ ตัวอื่นมันก็ ไม่พวกนี้จะไม่กิน เอาแค่นั้นนะ
เอ้ยอันนี้ผมว่าไอโฉมว่ะ maybe อาจจะโฉม
เฮ้ยไปกันเว้ย
เอาเราสับเลยนะไฟอยู่ซ้ายสับได้
ครับสลับสับเลยเอ้ยเคาะเลยพี่
ทำเจ๊ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ ก็ผมบอกแล้วเหยื่อตัวเดียวเสียทั้งวัน ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้สัตว์เคาะมั่วๆเคาะมั่วๆแป๊บนึงนะครับ
เฮ้ยเขาเข้าวินแล้วเว้ยเฮ้ย
อย่างนี้มีฝูง อย่างนี้มีฝูงอย่างนี้มีฝูง
เอ้ยโฉม
แพ้แพ้
อ่ะโหแพ้ว่ะ
แพ้ใหญ่
ปึ๊บ
เฮ้ยเข้าวินแล้วว่ะเฮ้ย
แพ้หรือเปียะ เปียะ
ไอเปียครับ
เออ
เกมเมื่อเช้าเนี่ยที่โดนเสีย
เปีย ดีไม่โดนแบ่ง นี่ฮะ โหแพ้ใหญ่เอ้ยไอเปียใหญ่
ใหญ่ใหญ่
เมื่อเช้าโดนแบ่งไปแล้วไซส์นี้เลยไซส์นี้เลยป่ะครับ เมื่อเช้าเนี่ย
น่าจะใช่ได้อยู่นะหัวมัน
อ่าไปแล้วอุ้ยหวานหวานหน่อย ต้องถ่ายให้หน่อยนะกว่าจะโดน
ไม่ได้ไม่บอกว่าไปก็ไม่ได้นะต้องบอกไป
เออไปแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เออมันยังไม่สู้หรือเปล่า
ไป
บอกจะไปโดนเลยนะ งง กินจังหวะเก็บเหรอพี่
เคาะ
อ๋อ
เคาะข้างเขา
เออ มาแล้วครับ มาคว้าหางให้ ให้ผมช้อนให้ไหม
โอ้โหแล้วมันไซส์นี้หมดเลยนะ
อืม
จริงก็ไซส์
ไหนบอกเล็ก
ไปครับ เอาล้างเก็บมาก่อนนะโชคเดียวเลย
หน้าต่างตรงใช่ไหม
ไม่ <laughs>
นี่ นะครับ
เออ
ร้านหลอก
หมุน ถ่ายรูปอ่ะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้บ่อยแล้วไซเนี้ย
เฮ้ย เสียอะไรกิน
เตรียมไปปุ๊บเราเก็บปุ๊บเราไปละ
โคตรหมาน <laughs> โดนอีกแล้วครับ
เหยียดเล็กก็แล้วมั้งเนี่ย
เอาแล้ว เอาแล้ว
นี่บอกคนเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ๊ะใช้เหยียดเล็กมั้ย
เจ็ดกรัมอ่ะพี่ เรืองแสงด้วยนะ
ไม่เกิน
มันลงถึงไง ไอเปีย อุ้ยติดเบ็ดเดียว ไอยพี่พี่เอาสวิงเล็กช้อนก็ได้นะ ครับ เล็กแน่เหยื่อเล็กกัน
เออเหยื่อเล็ก
เล็ก
กินเหยื่อเล็กจริงๆเลยวันนี้
ระแวงจัด
เอ โอ้ยาวยาว โอ้
เป็นตัวเป็นตัวพลิกเลย
เรืองแสงอะพี่เรืองแสงอะ
จำนี่ไมโครเลย
เอ้ย
เว้ยเฮ้ย
หมาเหมือนกันเว้ยเฮ้ย
โอ้ยสามทางอ่ะ
สามทางมันไม่ค่อยคุ้นแล้ว
ใช่ เอาสามทางตาเล็กเลย
แต่ที่มันดีมากก็คือแบบใหญ่ๆกันนะโค้งๆแล้ว
ใช่ใช่
โอ้ยยังไม่ยอมอีกเหรอ สีขนอีกมั้งเนี่ย
พลิกเลย จอย
ทุลักทุเลจัด
โอ้
<laughs> ทุลักทุเลจัด พอแล้วลูกขึ้นได้แล้ว ตัวเบรกของตะเขตนี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย หูแพรปะน่ะ
แรงแรงแล้ว
แพ้แพ้
แรงไม่เกินอ่ะ
แพรแพร
แรงแล้ว
มาแล้วได้ไล่เลือดแล้ว มึงโดนเชือดแน่
เดี๋ยวจะขึ้นเลย
เดี๋ยวใจเย็นเนี่ย
เออเดี๋ยวอีกรอบใหญ่
พลิกมีมันพลิกนะพลิก
เออ
คดีพลิกนะ
คดีพลิก
ใส่ช้อนอยู่แต่มันมันยังพลิกเหลือเกิน ไกลเลย
เอออย่าให้ลอยอย่าให้ลอยเอาเลยครับ
เออเห็นไหม
แช่น้ำไว้ก่อนแช่น้ำไว้ก่อน
โดนแล้ว โดนแล้ว พี่โอโดนแล้วครับไปแล้วไปแล้ว มีไหมมีไหม
ไปแล้วนะคุณโฉมเอา
มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกคนไหมเธอ
แล้วทำไมเบาล่ะ
เออ
อะไรอะไร
ไอ้สละ
จะตายโอ้
โอ้ยพาเข้ากอง เหมือนกระพงเลย
ยกได้ไหมติดเต็มอยู่นะ
อือ อุ้ย ใหญ่ ดึงเลยดึงคันกำลังคล้องงูๆเลยเอ้ย โอ้ยขาดเลย
ก่อน ขาดไหม
ขาด โอเค เจ้าเดิม เอ้ยไม่รู้เหมือนกันพี่
โอกาสสูงมากเลยเนี่ย
เอ้ย แต่มันเหินไปนู่นนะ
ไปทางโค้งนะล้างกันมาหน่อย
เดี๋ยวนี้มันเขาจริงเว้ย
โอ้โหไปนู่นเลยเหินไปนู่นเลยอ่ะ
ต้องล้างมาอย่างเดียวนะ ล้างล้างมันออกมาค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น จะปล่อยเรือตามลมเลย ไม่ได้ถ้าถอยไปลมเข้ากอง
อุ้ยสละ
โอ้โหนึกว่าช่อน
เนี่ยล้างมา
สละครับ โดดตัวลอยเลย นึกว่าช่อน
เออ
เอาหลังคาได้ไหม
โอเคอ้าวย้อนต่อ
ต่อแล้วลงลายแล้ว
กินตอนล่อน กำลังเปิดเปิดหน้าลอกเลยเอ๊ะทำไมสายมันวิ่งวะ แม่งเอ้ยคลายเบรกหน่อย โอ้ยโอ้ยหลุดเลย เตรียมตัวกลับกันแล้วครับ อืม เดี๋ยวไปดูผลงานกันที่ฝั่ง วันนี้ปลากัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใช่ไหมไต่
ใช่ครับ
<laughs> แล้ว
เนื้อดีแต่ปลาไม่ดี
แล้วติดต่อเบอร์ไหนได้ครับไต่เนี่ย
ศูนย์แปดหกสามเก้าแปดสองสามหนึ่งศูนย์ครับ
โอเคครับไต่เจมส์ครับเกาะช้าง
ครับ
ไต่ชื่อดัง
ดังหรือเปล่าจะดับแล้วหลังในช่วงนี้
<laughs> ยังไม่ดับหรอก ผลงานวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไต่บอกว่าไม่ค่อยเยอะ แต่ผมว่ามันก็เยอะแล้วนะ
เยอะที่จะมงนะ
เยอะกับกระมง
ใช่ปลาไม่ค่อยกัด
<laughs> ปลาไม่ค่อยกัดยากมากเลยเชื้อเยอะแต่กัดยาก คลิปวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะ สุดท้ายไม่ว่าไม้จะเร็วสักแค่ไหน แต่ก็ต้องแพ้ลาอยู่ดี เพราะว่าลาไปก่อนฮะ บ๊ายบาย